ดาวอังคารซึ่งเป็นดวงดาวแห่งโชคลาภของชาวราศีมิถุน จะได้โคจรเข้าทับลัคนาในวันที่ 3 ตุลาคมเป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีมิถุน เกณฑ์ชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงินความรักโชคลาภวาสนาและเรื่องต่างๆ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนตุลาคมปี 2565 จะเป็นอย่างไรมารับชมคลิปนี้กันนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ทราบลัคนาเกิดของตนเอง ก็พอที่จะใช้ช่วงวันที่เกิดคือตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม เป็นตัวพิจารณาในการรับชมคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2565 มีดาวย้ายราศีอยู่ 3 ดวงก็คือดาวอังคาร ดาวพุธ และพระเกต การย้ายราศีของดาวทั้ง 3 ดวงนี้ ดาวพุธถือว่ามีอิทธิพลกับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเป็นดาวประจำตัวโดยตรง การย้ายราศีของดาวพุธในครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2565 เวลา 15:29 น.เป็นการย้ายเข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดในคราวเดียวกัน อยู่ในเรือนพันธุซึ่งหมายถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินที่อยู่อาศัยและยวดยานพาหนะ และก็หมายรวมไปถึงเรื่องของญาติพี่น้องอีกด้วย ซึ่งการย้ายราศีของดาวพุธได้ย้ายเข้าไปกุมอยู่กับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ที่โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วทำให้ชาวราศีมิถุนเข้าเกณฑ์ที่จะประสบพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าความสุขความสำเร็จในชีวิตอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบจากช่วงเดือนที่ผ่านมา ก็คือในช่วงเดือนกันยายนที่ดาวพุธโคจรเดินถอยหลังทำให้เกิดอุปสรรคปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อ การสื่อสาร การเจรจา การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารต่างๆ เพราะดาวพุธเป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งเหล่านี้ และก็จะมีส่วนขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาอีกด้วยนะครับ เพราะดาวพุธได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหู ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ โคจรอยู่ในเรือนลาภะหมายถึงเรื่องของผลประโยชน์ และดาวคู่พุธกับพระราหูนี้ในทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู แต่หลังจากที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนทำการโคจรย้ายราศีไปแล้ว ได้ไปกุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศ เมื่อดาวพุธและดาวศุกร์ไปกุมกันอยู่แบบนี้ ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำและกำลังโคจรอยู่ในราศีกันซึ่งเป็นธาตุดินอีกด้วย น้ำกับดินจึงเข้ากันได้ดี เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญงอกงาม และการกุมกันแบบนี้ยังได้ทำมุมเล็งกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นสุภเคราะห์ใหญ่อันดับหนึ่งในทางโหราศาสตร์ไทย ดาวพฤหัสบดีนี้เมื่อมาเล็งกับดาวกลุ่มนี้ก็จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การติดต่อการสื่อสาร การใช้คำพูดในรูปแบบต่างๆ ก็เพราะดาวพฤหัสบดีนี้เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่หมายถึงเรื่องอาชีพหน้าที่การงานของชาวราศีมิถุนนั่นเอง และโดยเฉพาะดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ หมายถึงเรื่องการเข้าสังคม การคบเพื่อน การติดต่อสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ก็ได้โคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานอีกเช่นกัน ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกการเล็งกันแบบนี้ว่าเป็นดาวคู่มิตร ยิ่งจะชัดเจนเข้าไปอีกว่าชาวราศีมิถุนจะได้รับผลดีเกี่ยวกับเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในสายงานของดาวพุธและดาวพฤหัสบดี ก็คือการใช้คำพูดการติดต่อสื่อสาร หรืองานในเชิงวิชาการ หรืองานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทุกๆชนิด ก็ถือว่าจะได้ผลประโยชน์จากการโคจรในลักษณะนี้ของดาวทั้ง3ดวงที่ได้รับการเล็งจากดาวพฤหัสบดี ด้วยคุณลักษณะแห่งดาวพฤหัสบดีเองที่โคจรอยู่กลางศีรษะของชาวราศีมิถุนมาแล้วตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน และจะยังคงโคจรได้ตำแหน่งนี้คือเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี แปลว่ามีกำลังมีความมั่นคง มีความเข้มแข็ง ประสบพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องการงานไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 19 เมษายน ปี 2566 ถึงแม้ว่าในระยะนี้ดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรเดินถอยหลังอยู่ก็ตามทีนะครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในขอบเขตแห่งเกษตราธิบดี ก็ยังให้คุณกับดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องการงานอยู่นั่นเอง คุณงามความดีแห่งดาวพฤหัสบดีที่จะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน จะมีมากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในพื้นชะตากำเนิดของแต่ละคนด้วยนะครับ ว่าในช่วงระยะเวลาที่เกิดนั้นดาวพฤหัสบดีโคจรให้ผลดีหรือผลเสียกับดวงชะตามากน้อยแค่ไหน ถ้าใครที่ดาวพฤหัสบดีโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หรือได้ตำแหน่งมหาอุดราชาโชคมหาจักร ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตา ในยามที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ก็จะมีความเชื่อมโยงกัน ทำให้ได้รับอานิสงส์คุณงามความดีอย่างเต็มๆ แต่ถ้าในพื้นชะตากำเนิดของใครที่ดาวพฤหัสบดีโคจรในตำแหน่งที่เสีย เป็นปรเกษตร เป็นนิจ อ่อนแรงอ่อนกำลัง ในลักษณะนี้ ยามที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาให้คุณ ก็อาจจะได้รับคุณอย่างไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ และส่วนสำคัญที่สุดของคลิปนี้ก็คือการย้ายราศีของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ หมายถึงโชคลาภความสำเร็จรายได้พิเศษ จะได้ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่ 3 ตุลาคม เป็นการโคจรย้ายเข้าไปทับลัคนาราศีเกิด ตั้งแต่เวลา 02:03 น.เป็นต้นไป เมื่อดาวอังคารโคจรย้ายเข้าไปกุมอยู่ที่ลัคนาแล้ว ก็ถือว่าเข้าหลักองค์เกณฑ์ที่เรียกว่านระเอกเกณฑ์ กล่าวคือหากมีดาวดวงใดก็ตามที่โคจรเข้าไปทับลัคนาราศีเกิด ซึ่งมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับคน หรือเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับคน ดาวดวงนั้นก็จะให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก ในที่นี้ราศีมิถุนก็มีสัญลักษณ์ประจำราศีเป็นรูปคนคู่นั่นเอง ดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก และก็ส่งกระแสทำมุมจตุโกณถึงดาวพฤหัสบดีที่เราได้พูดกันถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าดาวพฤหัสบดีก็โคจรให้คุณเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็จะบันดาลโชคลาภความสำเร็จ หรือรายได้พิเศษให้กับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างดีในช่วงนี้ ในเรือนลาภะของชาวราศีมิถุนนั่นเอง ก็พบว่ามีพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุลมกับพระอังคาร โคจรสถิตณจุดนั้น พระเคราะห์องค์นี้สำหรับชาวราศีมิถุนทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงเรื่องของความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิต และได้โคจรเป็นตำแหน่งเทวีโชคอีกด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ จึงถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นมากเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวราศีมิถุนในช่วงครึ่งแรกของเดือนตุลาคม โดยเฉพาะโชคลาภที่จะมาจากเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะครับ อาจารย์ไม่อยากจะให้ตีกรอบเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภว่าจะมาจากการเสี่ยงทายตัวเลขเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะอันที่จริงแล้วดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภที่ได้มาจากการเสี่ยง ก็ยังคงโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังได้ตำแหน่งนิจอยู่ ถือว่ามีโอกาสที่จะได้มาอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่ากับโชคลาภที่จะเกิดขึ้นจากการงาน ส่วนคนที่กำลังตกงานมองหางานใหม่อยู่นะครับ ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่เหมาะอย่างมาก ในยามที่ดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นแสงสว่างโคจรไปเล็งกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวอาทิตย์นี้ก็หมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นใหม่อีกเช่นกัน ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมจึงเป็นช่วงที่มีโอกาสจะได้งานใหม่เป็นอย่างมาก และก็มีส่วนอย่างยิ่งที่งานใหม่ที่จะได้มาจะมีสาเหตุมาจากการแนะนำของญาติพี่น้อง เพราะดาวอาทิตย์ได้โคจรอยู่ในเรือนพันธุที่หมายถึงเรื่องสิ่งเหล่านี้นั่นเอง มาดูเรื่องสุขภาพของชาวราศีมิถุนในช่วงครึ่งแรกของเดือนตุลาคมกันบ้างครับ ดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ในขณะนี้ได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวมฤตยู ถ้าใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ในขณะนี้นะครับ ช่วงนี้ถือว่าอาการต่างๆจะดีขึ้น เพราะพระเสาร์นี้เป็นสัญลักษณ์ของโรคภัยไข้เจ็บ และโคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ก็จะแปลว่าโรคประจำตัว อันที่จริงดาวเสาร์นี้ได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวมฤตยูมาเป็นระยะเวลาอยู่พอสมควรแล้วนะครับ แต่ระยะนี้มีดาวศุกร์เข้าไปผสมโรงทำมุมตรีโกณร่วมธาตุอีกดวงหนึ่ง ซึ่งดาวศุกร์นี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ หมายถึงเรื่องของการทำลายล้างเช่นเดียวกับดาวมฤตยู เมื่อทำมุมถึงกับพระเสาร์ที่เป็นโรคประจำตัวแล้ว ก็ถือว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะคลี่คลายหรือบรรเทาลง โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เป็นอยู่ก็จะดีขึ้น และก็มีโอกาสจะได้เจอหมอเก่งๆ ที่จะเยียวยารักษาไม่ว่าจะเป็นอาการทางกายหรือทางใจของเราให้ดีขึ้นได้ เป็นอิทธิพลที่ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นตัวแทนของการแพทย์การรักษาโรค โคจรเล็งกับดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนอยู่ในขณะนี้นั่นเอง ส่วนโรคภัยไข้เจ็บจรในระยะนี้อาจจะต้องระมัดระวังโรคกระเพาะ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ โรคผิวหนัง ระบบทางเดินหายใจ อันตรายที่เกิดจากของมีคม กลับมาดูที่คุณแห่งดาวพฤหัสบดีอีกครั้งหนึ่งครับ ดาวพฤหัสบดียังเป็นดวงดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาอีกด้วย ใครที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะครับ ช่วงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่หวังผลกับเรื่องของการเรียนได้เป็นอย่างดี เพราะดาวพฤหัสบดีก็กำลังเล็งกับดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุน เพียงแต่ว่าอาจจะต้องขยันเพิ่มขึ้นสักเล็กน้อย เพราะดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรเดินถอยหลังอยู่ มาดูเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างครับ ชาวราศีมิถุนก็มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนการงาน ก็คือทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความรักนั่นเอง ในช่วงครึ่งแรกของเดือนตุลาคมนี้ถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีมิถุนกับคนรักจะเป็นไปในทางที่ดี จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนรัก อีกทั้งคู่รักคู่ไหนที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน ก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกัน และจะนำพาโชคลาภมาสู่คนทั้งคู่ เป็นอิทธิพลที่มาจากการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรทำมุมจตุโกณกับดาวอังคาร ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรได้องค์เกณฑ์ และก็เรียกได้ว่าเป็นดาวคู่สมพล ก็จะแปลว่าได้มีโอกาสพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน บวกกับการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งกับดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนอีกด้วย กลับไปพิจารณาที่เรือนปัตตนิ ซึ่งควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็พบว่ามีพระเกศหรือดาวเกตโคจรสถิตอยู่ณจุดนั้น มีผลที่ทำให้คนโสดไร้คู่มีโอกาสจะได้พบเจอกับเนื้อคู่หรือคนที่ถูกใจนะครับ และจะเป็นลักษณะที่คนคนนั้นจะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างที่ หรือก็เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่ามีโอกาสจะได้เจอคนที่มีวัยแตกต่างกันมากๆ อย่างน้อยก็ 4 ปีขึ้นไปไม่ว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ตามและส่วนใหญ่นะครับ ชาวราศีมิถุนที่ถือว่าเป็นราศีธาตุลม ก็มักจะเหมาะกับชาวราศีธาตุไฟ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนู ส่วนชาวราศีอื่นๆ ก็ต้องพิจารณาจากพื้นชะตากำเนิดของทั้งคู่อีกด้วยนะครับ ว่าณขณะเวลาที่เกิดนั้นมีดวงดาวโคจรให้ผลดีผลเสียต่อกันและกันแค่ไหน และพระเกศที่กำลังโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิ เล็งลัคนาของชาวราศีมิถุนอยู่ในขณะนี้ ก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีมิถุนมีเซนส์พิเศษเกิดขึ้นในระยะนี้ ไม่ว่าจะเป็นลางสังหรณ์หรือเป็นฝันบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือคาดเดาจิตใจคนได้สำหรับบางคนก็จะเกิดขึ้นหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับ บางคนก็เกิดขึ้นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น พระเกศยังหมายถึงเรื่องของวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อโคจรอยู่ในภพปัตตนิ ซึ่งหมายถึงเพศตรงกันข้าม ในระยะนี้ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศตรงกันข้ามกับตนเอง ถือว่าเป็นเทวตานุสติที่จะส่งผลทำให้ดวงชะตาเปิดรับสิ่งดีๆได้ เพราะพระเกศนี้เองโคจรอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีคุรุเทพที่เป็นสุภเคราะห์ใหญ่ และดาวพฤหัสบดีก็กำลังโคจรอยู่กลางศีรษะของชาวราศีมิถุน จึงจะส่งผลหรืออิทธิพลกับชาวราศีมิถุนเป็นอย่างมาก มาถึงเรื่องสุขภาพของชาวราศีมิถุนกันบ้างครับ ชาวราศีมิถุนอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหาร โดยเฉพาะช่วงล่างนะครับ เกี่ยวกับระบบลำไส้การขับถ่าย และก็อาการบาดเจ็บเกี่ยวกับหัวเข่าต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ มาดูเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญเสริมชะตาราศีเกิด ตามความสัมพันธ์ของพระเคราะห์ที่โคจรให้ผลดีกับชาวราศีมิถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกของตุลาคมนี้กันครับ ดวงดาวที่โคจรให้ผลดีก็จะได้แก่ดาวอังคารที่โคจรทับลัคนาได้องค์เกณฑ์ ดาวพุธที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนโดยตรง พระราหูที่โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคอยู่ในเรือนลาภะ และก็ดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่กลางศีรษะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี พระเคราะห์ทั้ง4ดวงนี้นะครับ วัตถุทานก็จะได้แก่พระเคราะห์ธาตุลม ซึ่งจะเกี่ยวกับพระอังคารและพระราหู ใครที่พอมีทุนทรัพย์มากพอก็สามารถถวายพัดลมได้นะครับ หรือวัตถุทานที่เกี่ยวกับการให้ร่มเงานะครับ ยกตัวอย่างเช่น การสมทบทุนในการบริจาคกระเบื้องมุงหลังคา หรือเป็นการซื้อร่มถวายให้กับพระภิกษุสามเณรให้ได้ใช้บังแดดบังฝน การบอกบุญหรือการได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับบุญที่คนอื่นได้ทำไว้ หรือเป็นตัวกลางในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การทำบุญในพระศาสนาในรูปแบบต่างๆ การปลดปล่อยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกเข่นฆ่าให้รอดพ้นจากความทุกข์ทรมานและความตาย การทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้า คนชราหรือคนพิการ การทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษา ยกตัวอย่างเช่น การมอบทุนการศึกษา การซื้ออุปกรณ์เครื่องมือการเรียน บริจาคให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ยากไร้ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์ได้แนะนำไปแล้วนี้นะครับ ควรจะทำตามความเหมาะสม โอกาสจังหวะเวลาและที่สำคัญ ก็เกี่ยวกับเรื่องของทุนทรัพย์ของแต่ละคนด้วย อาจารย์ก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ชาวราศีมิถุน หรือคนทั้ง 12 ราศีได้ตั้งจิตตั้งใจทำไว้ดีแล้วนะครับ จงมาส่งผลให้กับทุกๆท่าน ประสบพบเจอกับความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความ ตลอดจนอุบัติเหตุอันตรายทั้งหลาย กระทั่งประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการ และเช่นเคยครับ ในท้ายนี้อาจารย์ฝากกดติดตามช่องของอาจารย์ณกรณ์สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ และกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักหรือเพื่อนชาวราศีมิถุนให้ได้รับชมด้วยนะครับ ส่วนคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีอื่นๆ ก็สามารถเข้าเลือกรับชมราศีของตนเองในช่องของอาจารย์ณกรณ์ หรือเลือกกดจากรูปภาพที่เห็นตอนนี้ได้เลยครับ